สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะ เราก็มาพบกับช่องของพิมพ์พี่พัสซี่อีกแล้วนะ วันนี้จะมารีวิวลูกโป่งอันนี้เลยนะ จากครั้งที่แล้วที่เราเอากระดาษสีมาแปะบนลูกโป่งใช่ไหมทุกคน อันนี้เราก็แปะทั้งหมดเจ็ดชั้นเลยนะทุกคน นี่ น่ารักมากเลย อันนี้นะคะเราก็แปะมาเจ็ดชั้นแล้วนะชาเอาเออห้าชั้นแรกเราจะแปะเป็นกระดาษรีไซเคิลที่กระดาษแบบไม่ใช้แล้วส่วนชั้นที่หกนั้นเราจะแปะเป็นกระดาษขาวนะ ส่วนชั้นที่เจ็ดก็คือชั้นนี้เลยนะเราแปะเป็นกระดาษสีเหลืองนั่นเองนะส่วนตาจมูกปากนะ ไปปิ้นมาส่วนหูอันนี้ก็ไม่ได้หูก็ไม่ได้บางนะหูจะแบบแข็งเราใช้กระดาษแข็งนะทุกคนหูมันอะ เราไปปิ้นมาก่อนแล้วก็มาติดกับกระดาษแข็ง ก็จะได้แบบนี้เลยนะเราจะต้องแบบ ทำหลายๆชั้นนะมันจะได้หนาแล้วก็เจาะรูตรงนี้เลยนะแล้วก็ทำเป็นกระปุกออมสินน่ารักมากเลยนะ นี่
ต้องว่า
น่ารักมากเลย นี่ส่วนด้านหลังนะตรงนี้เราก็จะทำเป็นสีเหลืองนะเอากระดาษ เออเอากระดาษสีมาแปะเหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ต้องทำให้ทั่วทั้งทำเลยนะอันนี้กว่าจะทำเสร็จทำตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วทำอาทิตย์มาถึงอาทิตย์เนี้ยยังทำเพิ่งทำให้ทำเสร็จเขาให้ส่งวันศุกร์นะทุกคนวันศุกร์ที่จะถึงนี้แหละ นี่ น่ารักมากเลยที่จริงตาตรงนี้อ่ะตาทุกคนเห็นตาสีขาวตรงนี้ไหม ที่เราชี้อ่ะ ตรงเนี้ยมันต้องเอาตาแบบ ตาขึ้นมาวางตรงๆอ่ะมีด้านบนกับด้านล่างทั้งสองข้างเลยนะ ส่วนที่ขนตามันก็ต้องอยู่ด้านล่าง ใช่ไหมหรือว่าอยู่ด้านบนวะ จำไม่ได้อ่ะตอนนั้น ก็คิ้วก็แบบนี้นี่แหละ คิ้วอันนี้ใช้ปากกาวาดนะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้เลย แข็งมาก แล้วพอเขาแบบ เสียงมันแบบยังไงอ่ะ มันเหมือนแบบมันเหมือนเราใช้อันนั้นอะใช้เออกระป๋องที่มันทำมาจากพวกอะไรนะเหล็กอะสแตนเลสอะไรแบบนี้อันเนี้ย นี่นะทุกคนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งให้ช่องของพี่พี่พันซี่ด้วยนะบ๊ายบาย